ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระ เกศบัวตูมครับ นะครับนี่อีกพิมพ์หนึ่งครับ เกศบัวตูมเอามาลงให้ FC ได้ดูหลายๆเนื้อหลายผิวนะครับ พระตอนนี้องค์นี้ก็พระยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ แต่ก็ได้มีการได้สัมผัสนะครับ เนื้อนี้เนื้อปูนแก่งนะครับเนื้อปูนแก่ง เนื้อปูนแก่งนะครับผสมเนื้อนี้จะก็ผสมกับ เนื้อผงผสมข้าวสุกกับปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วผงเกสรนะครับผงดำนะครับแล้วก็มี พิมพ์นี้ก็จะเป็น น้ำมันตังอิ้วนะครับน้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยเคี่ยวพวกนี้ครับ เป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็มีเหล็กไหลผงไพรดำนะครับ แล้วมวลสารอีกหลายอย่างนะครับเดี๋ยวลองดูขยายด้วยกล้อง 1600x ดูความเก่าอย่างเดียวครับ ว่าพระ เนื้อเขาเก่าถึงเปล่าครับพระนี้ไม่ได้ผ่านการใช้ได้คือได้สัมผัสอย่างเดียวนะครับแล้วก็ได้ทดสอบด้วย น้ำขมิ้นนะครับแล้วก็ ดูว่า พระเนื้อแก่งอย่างนี้ขมิ้น จะ ผ่านจะแดงจะเหลืองหรือเปล่าครับก็ลองดูครับ บางจุดก็มีเหลืองบางจุดก็มีแดงครับเพราะพระ อายุ พระยุคนี้ก็คือถ้าแก่ปูนครับถ้าปูนเขายังไม่ตายก็จะมีออกมาแดงนิดๆนะครับ แต่ก็เหลืองมากกว่าแดงนะครับ ก็ถือว่าขมิ้นยัง คือดูด้วยตาดูความเก่าจะดีกว่าครับดีกว่านะครับ ดูพระแบบชาวบ้านนะครับเราดูแบบชาวบ้านกันนะครับดูแบบชาวบ้านนะครับ นี่มีพระเกศมาลานะครับ นี่นะครับสวยไหมครับ เนี่ยพิมพ์นี้ก็เป็นของหลวงสิทธิ์นะครับเป็นผู้แกะแม่พิมพ์มาถวายในยุคนั้นนะครับ จะมี ร่องนะครับลงมานี้ครับ แล้วก็มี ฐานแซมหรือเส้นนิสนะนะครับฐานแซมนะครับลงมานี้ครับแล้วอีกเส้นหนึ่งครับ อีกเส้นหนึ่งครับอันนี้ยังถือว่าชัดครับถือว่าชัดอยู่บางองค์นี้หงิงอไม่ชัดนะครับ ครับสวยครับ นี่ครับดูวิธีดูครับ วิธีดูนะครับ ดูคร่าวๆครับนะครับเนื้อสวยครับ เนื้อสวย ครับเราก็มาดูแบบชาวบ้านนะครับดูแบบชาวบ้าน นะครับดูพระแบบชาวบ้านนะครับดูครับดูความสวยไหมครับ ดูพิมพ์นะครับดูนี่คือพระพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับ วัดระฆังนะครับดูครับ จะมี บางองค์ก็ชัดบางองค์ไม่ชัดนะครับเพราะพระเขากดแม่พิมพ์ไหลแกะแม่พิมพ์หลายคนนะครับมีองค์ใหญ่องค์เล็กมี ไม่เหมือนกันนะครับแม่พิมพ์ไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะพิมพ์เกศบัวตูมมีเยอะมีหลายพิมพ์มีหลายคนแกะแม่พิมพ์ครับ นะครับมีเม็ดสีเหลืองนะครับสีเหลืองนะครับ ดูครับ ค่อยดูนะครับ เราดูพระแบบชาวบ้านเนื้อนี่แก่ปูนนะครับแก่ปูน เนื้อผสมแก่ปูนแก่ ถ้าสีอย่างนี้เขาเรียกกันครับเป็นเนื้อขาวอมเหลืองนะครับสีงาช้างครับ เนื้อนี้เรียก สีงาช้างนะครับเนื้อสีงาช้างนะครับตามตำรานะครับตำราก็เขียนว่าถ้าสีขาวอมเหลือง สีขาวอมเหลืองหม่นนะครับเนื้อปูนแก่งเงี้ยเขาเรียกว่า สีงาช้างนะครับเราต้องรู้เรื่องสีพระด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพิมพ์อย่างนี้เขาเรียกพิมพ์เกศบัวตูม มีพระเกศมาลานะครับมีใบหูนะครับ มีใบหูนะครับนี่ครับมีสังกตินะครับดูครับ ชัดเจนนะครับ วิ่งเส้นนี้จะคือของถ้าอย่างนี้คือลายเส้นของช่าง10หมู่นะครับลายเส้นของช่าง10หมู่คือเขาคนที่แกะแม่พิมพ์ก็จะทิ้งลายเส้นไม่เหมือนกันนะครับบางคนบางพิมพ์ก็จะไม่มีเส้นนี้นะครับ เรารู้ลักษณะครับไม่เหมือนกันนะครับต้องดูให้ดีนะครับเราจะไปชี้ตำหนินะครับเพราะ พระแค่ชี้ตำหนิปุ้งครับจะไม่ตรงเพราะเขาแกะแม่พิมพ์กันหลายคนครับแล้วถ้าแกะปุ๊บมันไม่เหมือนเอาครับเดี๋ยวชาวบ้าน ยิ่งชาวบ้านไม่รู้เรื่องพระเครื่อง ไปซื้อหนังสือมาดูมาเทียบอ้าวพอเทียบแล้วทำไมพระเราไม่ตรงกับพิมพ์ในหนังสือนะครับเราจะคนที่เป็นชาวบ้านก็อย่าไป วิตกนะครับเพราะว่าพระเขาคงหาได้เขาคงมีพิมพ์คงมีภาพพิมพ์นั่นแหละเขามาถ่ายลงหนังสือนะครับแต่ยังมีอีกบล็อกแม่พิมพ์อีกหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับที่เขายังไม่ลงนะครับเพราะพระสมเด็จคลังเขาแกะแม่พิมพ์แกะบล็อกอะ อย่างพิมพ์เกศบัวตูมนี่ก็มีหลายบล็อกมากนะครับยิ่งหลายบล็อกนะครับ ไอ้ที่เขาลงหนังสือได้ สำหรับที่เขามีนะครับเขาลงบล็อกนั้นแต่บังเอิญถ้าคนไหนมีชาวบ้านคนไหนมีเขาก็ เอาพระมาเทียบดูมันตรงกับหนังสือที่เขาลงก็ถือว่า โอเคไปก็ถือว่าดีไปนะครับแต่องค์ไหนไม่ตรงก็อย่าวิตกนะครับ ก็คืออย่างองค์เนี้ย ทำไมองค์นี้ทำไมมีเส้นนี้ ชัดเจนมาถึงนี้บางเส้นมีแค่นี้อ่ะนั่นแหละครับมันคนละบล็อกกันนะครับคนละบล็อกนะครับถึงบอกว่าพระที่สูญหายไปเนี่ย ก็เพราะอย่างนี้ครับเพราะชาวบ้านเขาไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจบางคนมาชี้ตำหนิตำหนิต้องเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้องค์พิมพ์อย่างนี้อย่างนี้ ไม่อธิบายหมดว่าพระเขาแกะแม่พิมพ์หลายบล็อกนะครับพิมพ์นี้พิมพ์เกศบัวตูมนี้มีหลายบล็อกแล้วก็มีหลายคนแกะแม่พิมพ์นะครับแล้วก็แต่ละพิมพ์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับต้องเข้าใจครับเพราะว่าไม่ใช่โรงงานใช้มือแกะมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับต้องอธิบายให้เข้าใจกันครับเพราะชาวบ้านเรานี่เราดูพระแบบชาวบ้านนะครับ ทีนี้เราจะกระจ่างได้ไงครับเราต้องมาดูเนื้อพระอย่างเดียวครับ ดูพระว่าตรงกับ อายุหรือเปล่า พระอายุสร้างกว่า160 ปีเนี่ยเราดูความเก่าความเหี่ยวความหดความย่นความย่อความเก่านะครับแล้วก็มาดูมวลสารนะครับ พิมพ์นี่แค่ดูประกอบเฉยๆนะครับแค่ดูประกอบเฉยๆเราต้องดูเนื้ออย่างเดียวนะครับให้ดูเนื้อนะครับเน้นดูเนื้อนะครับดูเนื้อนะครับเพราะเนื้อพระความเก่าเก๊ไม่ได้ครับเหมือนเราจะดูเรื่องเครื่องลายสังคโลกเครื่องโบราณนะครับเขาดูเนื้อท่านนะครับถ้าดูที่แบบดูที่สีจบเลยครับนะครับหมดตูดครับ <laughs> นะครับเราดูเนื้ออย่างเดียวครับดูเนื้ออย่างเดียวนะครับ แล้วเราจะไป เข้าอยู่ใน กลุ่มคนที่เขา ที่ลงภาพแค่พระไม่กี่ พิมพ์กี่แบบนะครับอย่าไปตรงนั้นนะครับอย่าไป ถ้าเราไปตรงนั้นก็พระเราไม่ตรงเขาเราโน่นเป็นพระเก๊นะครับทีนี้พระเราก็ เอาไปให้คนอื่นหมดเลยครับอย่างนั้นนะบางคนก็เอาไป ขายถูกๆนะครับเพราะว่าพระไม่ตรงพิมพ์ไงครับเพราะพิมพ์ที่เขาลงในหนังสือนั้นเขาลงไม่กี่แบบเองครับ เขาลงไม่กี่แบบเองนะครับ พอเข้าใจนะครับจะได้เข้าใจเรื่องพระกันนะครับ ต้องศึกษาให้ดีนะครับพระสมเด็จคลังเนี่ยเขาสร้างกันหลายหลายพิมพ์แล้วก็พิมพ์หนึ่งมีหลายบล็อกนะครับแล้ว พิมพ์หนึ่งบล็อกหนึ่งก็มีคนแกะบล็อกแม่พิมพ์หลายคนนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่พระเกศมาลานะครับเห็นไหมครับสวยไหมครับ นี่พระเกศมาลาครับเห็นไหมครับ สวยครับเป็นตะปุ่มตะปุ่มนะครับสวยจริงๆครับ นี่ครับ พระพักใบหน้าท่านจะใหญ่นะครับ สวยครับ นี่ครับแล้วนี่เราดูคร่าวๆนะครับเราจะดูพาดูคร่าวๆก่อน นะครับดูคร่าวๆก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะขยายให้ดูครับดูเนื้อ นะครับเราจะไปยึดติดพวกไอ้มวลสารอะไรเนี่ยครับเราดูความเก่าเลยครับอันนี้เราดูผิวนอกก่อนนะครับดูผิวนอกเรายังไม่พาดูพระนี้เขาก็บอกว่าใช้ปูนแก่ปูนผสมเกสรข้าวสุกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์น้ำผึ้งนะแล้วก็พวกน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำแล้วก็เนื้อถ้าเป็นยุคของน้ำมันตังอิ้วก็น้ำมันตังอิ้วเราต้องแยกให้ออกนะครับแล้วก็มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์มีเหล็กไหลพงไพรดำมีอะไรครับแล้วก็มีเนี่ยมวลสารนี่ครับนะครับพวกนี้ครับนะครับ มีหลายสีนะครับนี่ครับแล้วก็มีพระงอกครับพระงอกครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะดูครับเห็นไหมครับส่วนที่งอกเขางอกออกมานะครับ นี่ครับดูครับนี่ นี่ครับที่ตะปุ่มตะปามพวกนี้ครับเห็นไหมครับพวกนี้ครับพังงอกนะครับนี่ครับเนี่ยคือความเก่าเนี่ยปลอมไม่ได้ทำไม่ได้ครับนะครับเขาจะงอกขึ้นมาเป็นตะปุ่มตะปูดขึ้นครับเขางอกแบบ คือเราดูแบบชาวบ้าน นะครับพระต้องงอกได้นะครับนี่คือคำความงอกนะครับ งอกขึ้นมาครับเห็นไหมครับเขางอกไม่สม่ำเสมออันนี้คือนี่กำลังงอกคุยนี่กำลังงอกเห็นไหมครับนี่กำลังงอกครับเนี่ยงอกกำลังขึ้นมาครับไม่เสมอกันครับเป็น คือผุดๆขึ้นมาครับเป็นผุดๆขึ้นมาครับนี่ครับเนี่ยอันนี้งอกได้ที่แล้วพองอกมานานแล้วเขาก็จะกลายเป็นสีแบบนี้ครับเนี่ยเป็นสีอย่างนี้ครับนี่งอกจากในเนื้อออกมานะครับเนี่ยผมงอกในเนื้อนี่ครับนี่ครับเนี่ยพวกนี้งอกจากในเนื้อออกมาครับนะครับไอ้พวกขาวๆนั่นก็คือเป็นพวกผงพุทธคุณนะครับแล้วก็เป็นพวกแคลไซต์ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมเขางอกขึ้นมาอย่างนี้ครับ เนี่ยเราดูไหมครับเขาจะงอกแบบนี้ครับงอกขึ้นมามีหลายๆชั้นนะครับแบบนี้ เมื่อกี้เราดูพระตึงๆใช่ไหมครับนี่ครับดูครับนี่ครับดูครับนี่ครับนี่ครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับงอกขึ้นมานะครับงอกผุดๆขึ้นมา ส่วนที่เป็นมวลสารก็เป็นมวลสารถ้าเป็นสีก็เป็นสีนะครับนี่ครับ ธรรมชาติครับนี่เราจะขยายให้ดูครับ นี่ครับ เม็ดเขียวๆพวกนี้กับพวกนี้เขียวๆพวกนี้ก็เป็นพวกดินเจ็ดป่านะครับพวกนี้คือคราบของมวลสารนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับ ถ้าเราไม่ขยายก็ปกตินะครับเห็นไหมครับก็ปกตินะครับ เราต้องดูความเก่าว่าพระงอกนะครับพระสมเด็จคลังเขาบอกว่างอกได้ต้องงอกได้นะครับ ถ้าไม่งอกแห้งๆพระแห้งๆเรียบตึงเก๊ทันทีนะครับ จะสวยยังไงก็เก๊นะครับ เพราะสมมติของเก๊มันจะเรียบตึงนะครับพอ เราขยายลงไปนะครับมันก็จะไม่มีการงอกนะครับ นี่ครับดูมวลสารพวกนี้เม็ดมวลสารครับมวลสารที่ของลอกแบบสวยมากครับเพราะผมมีตัวอย่างหมดครับ ของลอกแบบสวยมากนะครับแม้แคลไซต์ยังโอ้โหถ้าแคลไซต์เนี่ยทำได้เหมือนมากครับแล้วครับเก่าครับเน่าเนี่ยทำเหมือนมากครับ แต่พอมาลงกล้องนี่ครับจบเลยครับรู้ทันทีครับ ถ้าเราดูเผินๆเนี่ย เห็นไหมครับ นี่แหละครับดูไหมครับนี่คือเหล็กไหลผงไผ่ดำครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำจะเงาๆครับเห็นไหมครับแล้วใต้เหล็กไหลของเรามันจะมีพวกแคลไซต์เป็นก้อนๆนะครับนี่ครับธรรมชาติครับ นะครับ เดี๋ยวคราบอย่างเงี้ยต้องระวังครับถ้าสีอย่างเงี้ยต้องระวัง พระสีอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแป้งพวกแป้งโรยแป้งนะครับถ้าของลอกเลียนแบบเขาจะเอา น้ำซาวข้าวครับน้ำซาวข้าวนะที่เรากินข้าวกันซาวข้าวแล้วพอเอาทิ้งนะเขาจะเอามาแช่น้ำซาวข้าวพอแช่เสร็จเขาก็จะเอาใบตองกล้วยมาถูครับมาขัดนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยเพราะผมมีตัวอย่างหมดครับที่พูดมานี่ครับ พอเราต้องศึกษาของลอกเลียนแบบด้วยนะครับพอเรามาลงกล้องครับ ถ้าน้ำซาวข้าวมันจะเป็นด้านๆเลยครับมันจะด้านๆครับเนี่ยถ้าของแท้จะเป็นใสๆอย่างนี้ครับเป็นเม็ดๆเกล็ดๆอย่างนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะเป็นเกล็ดๆนี่ครับ เนี่ยเขาจะขึ้นเกล็ดนะครับขึ้นเกล็ดๆนะครับ แล้วก็จะเป็นแคลไซต์ครับเขาจะไม่ใช่น้ำสาวข้าวครับ คือเกล็ดของปูนของเปลือกหอยครับเขาจะมีเกล็ดของเปลือกหอยนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับแวบๆนี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ครับพวกนี้ครับ ถ้ามันจะขึ้นเขามีแววมีธรรมชาติแต่ถ้าเป็นน้ำสาวข้าวมันจะขาวด้านมันจะด้านขาวไปเลยเหมือนกันเลยครับเหมือนกันนะครับ มันจะด้านขาวไปเลยมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัวอย่างเดี๋ยวสักวันผมจะลงเอาผ้าลองแบบเอาลงให้ดูทั้งองค์เลยครับ ให้ลงหนึ่งคลิปเลยครับ คลิปละองค์ไปเลยครับ <laughs> พระเกเลยครับคือพระเกคือพระเกไปเลยนะครับ นี่ครับธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับแคลไซต์ก็ขึ้นเหนียวงอกขึ้นมาครับเขาเครื่องมันก็จะเหลือบเงานี่ครับนี่ครับเนี่ยเขากำลังงอกขึ้นมาใหม่ๆครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยครับเนี่ย ดูไว้ครับเนี่ยครับ มีทองนะครับมีทองคำ ทีนี้เราดูด้านหลังครับ ด้านหลังพื้นเรียบก็จะดูง่ายกว่าครับ เพราะเราขยายทีเดียวครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายแล้วก็มีพระงอกนะครับอย่างนี้ครับพระนี้เสมอนะครับเขาจะเป็นทีนี้เขาเนื้อพระก็จะใสสว่างนะครับพระสมเด็จคลังจะลักษณะนี้ครับ จะขยายและสว่างนะครับ นี่ครับ มีผงพุทธคุณออกเต็มไปหมดแล้วครับผงพุทธคุณขาวๆครับเขาโรยด้วยผงพุทธคุณนะครับพวกนี้ เนี่ยผงพุทธคุณที่ท่านโรยไว้นะครับ ธรรมชาติครับดู นี่คือ ผงพุทธคุณครับ องค์นี้ผสมพุทธคุณเยอะนะครับ แล้วก็พระงอกเยอะครับงอก เม็ดแร่ก็เยอะครับดูครับผงพุทธคุณแล้วแคลไซต์งอกมาเต็มเลยครับ นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำ ดูครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายเยอะครับเม็ดแร่ก็เยอะครับแล้วก็แคลไซต์ก็เยอะครับจับตัวเป็นก้อนนะครับ เขาขึ้นเป็นก้อนนะครับภาพแบบนี้ไม่ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราไม่ขยายเต็มนะครับเราให้ดูภาพรวมๆภาพกว้างมุมกว้างนะครับ มุมกว้างครับ ให้ดูมุมกว้างนะครับ นี่ครับขึ้นอย่างนี้ครับ เอาดูง่ายๆครับ ดูแคลไซต์อันนี้ขึ้นใหม่จะขึ้นขาวๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่นะแคลไซต์เขาก็ขึ้นมีหลายลักษณะมีหลายลักษณะ ขึ้นไม่เหมือนกัน มีหลายลักษณะนะครับ นี่คือความเก่านะครับความเก่า ถึงบอกผมไม่ค่อยเน้นพวกมวลสารครับเพราะว่ามวลสารมันเพราะผมมีของเก๊สวย สวยๆเลยนะครับเขาใส่เต็มที่นะครับนี่ครับ นี่ครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มวลสารแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับสีต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าของเลียนแบบเป็นเม็ดพลาสติกนะครับ เพราะผมมีตัวอย่างหมดนะครับที่พูดมานะครับ ผมหาไว้เพื่อเอามายืนยันนะครับแล้วก็จะเอาลงให้ FC ได้เรียนรู้นะครับดูครับ นี่ครับนี่ครับ เขาจะลอยขึ้นมาอย่างนี้ครับเพราะเขาเกิดจากพวกน้ำดินเจ็ดดินพวกดินเจ็ดท่าแล้วพวกไออัญมณีครับเป็นอย่างนี้ครับ เขาจะเรารู้ด้วยตาเปล่าแล้วปุ๊บเราจะรู้นี่เราดูแบบชาวบ้านนะครับ เราจะรู้ว่านี่คือเป็นของแท้เป็นอัญมณีแท้เป็นน้ำเป็นคราบน้ำคราบอะไรเรารู้ได้เลยถ้าเป็นของปลอมครับมันจะเป็นเม็ดพลาสติกครับเม็ดพลาสติกสีฟ้าดูง่ายครับ ของเลียนแบบจะใช้เม็ดพลาสติกนั่นเลยครับ เขาใส่เม็ดสีฟ้าสีเหลืองสีส้มหมดเลยครับเป็นเม็ดพลาสติกนะครับต้องระวังนะครับคราบก็เป็นคราบไอ้ คราบข้าวน้ำซาวข้าวครับแล้วก็กาวแล้วก็ไข่ขาวนะครับนี่ทองคำ นะครับของลอกแบบก็ใส่ทองด้วยกันนะครับ แต่ทองก็เป็นทองเก๊นะครับ แต่ทองแท้ต้องเป็นทองถ้าของแท้ต้องเป็นทองคำแท้ๆอย่างนี้ครับ นี่ครับดูครับ เนี่ยทองคำแท้ๆเป็นอย่างนี้นะครับ พออยู่ใต้นะครับจะอยู่ใต้ต้องอยู่ใต้แคลไซต์นะครับพวกทองพวกอะไรครับแคลไซต์ต้องทับหมดนะครับพระอายุปั่นนี้ครับดูเม็ดแร่ครับดูครับ ดูเม็ดแร่นะครับเนี่ยนี่คือเม็ดแร่นะครับเม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับเนี่ยเม็ดกรวดเม็ดแร่เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นขาวนวลกว่านี้ถ้าเป็นขาวนวลเนี่ยเม็ดแร่ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเม็ดกรวดเขาครับ ถ้าเป็นเม็ด แคลไซต์ก็จะเป็นวุ้นนะครับสีเหมือนกันนะครับ นี่ครับดูสวยๆครับเนี่ยดูครับเนี่ยมวลสารครับมวลสารนะครับ นี่ครับอยู่ด้านนี้เยอะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โบเม็ดแร่กับแคลไซต์นี่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าออกขาวๆนวลๆใสๆนั่นคือเป็นพวกเม็ดแร่ครับแล้วก็เม็ดเทา โอ้เยอะเลยครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ